สองแม่ลูกตำ ตำข้าวซอยเดียว บ้านอย่างฮะ
บ้านวง
บ้านเวอร์บ้านบ้านบง
เออบ้านวง
อ๋อสาวน้อย ตำข้าวบ้านวง
ตามเข้านี่นี่อุ้ยบ่มี
อ๋อ
บ้านวงฮะ
บ้านวง
บ่มีอุ้ยเขาเห็น
บ่มีไฟ
บ่มี
เออมีเสาไฟแต่บ่มีไฟ
นี่
บ้านบ้านภาษาเจ้านี่บ้านหยังภาษา ภาษาบรูนี่บ้านหยัง
วก
ฮะ
เป็นวก
บินเวิร์ก
เออ
อ๋อ
น้ำเยอะขอบใจ
ใจ
ห้าโล สายของแม่เบิ่งดู จับเบิ่งได้ ว่า บ่ลื่นกันแต่ว่าอันนี้กันนะ สำหรับเล็กน้อย โอ้เก่งขนาด
ใจ
ไป อ่ะ ทุ เออ มา ย่างมาย่างมาย่างมา ย่างมาใกล้ๆพี่
มีจุกเรียตีจุ
ทุ
ไม่เอาไม่เอ็น ไม่เอ็นเออเจ๊ยังไม่ยัง
อืม
ไก่ขอบใจ
ไม่ยกขาขึ้นเห็นอย่างอ่ะนะ
ใจ
มาย่างมาพี่ย่างมาใกล้ๆพี่
จากแก้ว
ใจ
อันน้อยๆนะมาเอาอีกบอกเอามาเอาอีกอ่ะทุ
อ่ะขอบใจเดี๋ยวมา
ทุไปนี่ สองมือไหมเฮ้ย
เยี่ยมบาทแล้วตังกี้
เออ สบายดีทุกคน สบายดีขอถ่ายหน่อยเด้อ ขอถ่ายคลิปหน่อยเด้อไปเด้อ โอ้เพิ่นตำเข้าทุกคนเพิ่นตำเว้นก่อนหมู่เนาะนี่เนาะ บ่ายโมง บ่ายโมงเพิ่นก็ตำเข้าแล้ว เบิ่งทางหลังนึกว่าผู้สาว ลูกเจ้าเด้สา
ลูกเฮาน้อยๆเออ
น้อยๆอ๋อก็เลยบ่มีไผมาตำซ้อยบ่
นี่ลูกเฮานี่
นี่ผู้นี้ก็ตำบ่ผู้นี้ ฮะ
ต
ผู้นี้ก็ตำเป็น ตำเป็นคือเดียวบ่ อืม
ำอันก็อ่อยก็มาในอ่อย
อ้ายก็ตำอ้ายก็ตำเป็นบ่
อายตะเบิดนะเอ็มตำเอ้ย
อ้ายอ้ายบ่ได้ตำ
เอ้ยนี่ ปังปังนี่ทำนี่
อ๋อมันหยังก็
ไปแล้วเอ้ย
เอื้อยไปแล้วไปไส
เออ ไปชะลอย
ฮะ
ไปชะลอย
ไปสะลอยคือหยัง
เอ็ดบัตรให้
ไปเฮ็ดบัตร
เลิก
ไปต่างประเทศบ่ ฮะ
ตะดังแมงทุนตะดังเฮาบ่ฮู้ลาวเลย
ผู้ใดเว้าปันฟังดู เพิ่นเว้าว่าหยัง
ตะดังไป
ตาราง
บ่ฮู้ลาว
บ่ฮู้ลาวอีก
เออ
บ่ฮู้ภาษาลาวเจ้าเด้สะเจ้าฮู้จักอยู่บ่ภาษาลาวน่ะเพิ่นว่าจังได ก็บ่ฮู้คือเดียวอ๋ออันนี้ก็บ่ฮู้คือเดียว อืมตำมื้อละหลายบ่ ฮะ
เอาเฉลยตะกี้รักเลย
ป่าต่ำเต็มนี่ ป่าเข้ายังเพิ่นคือเป็นแบบนี้วะเข้างาม ได้เข้าจักเป๋าปีนี้
เป่าฮะนี่
เออ
เป่า
สิบเป๋า ป่าเบิดจักเป๋าแล้ว ลูกสาวเด้ลูกสาวตำเบิ่งดูตำเป็นบ่
กล้องละมาอันออนกล้อง
เออ มาตำเบิ่งดูเร็วๆสิจ้างขนม
กล้องrồi
เร็วๆสิจ้างขนมมาตำให้เบิ่งได้
Ok,ไปออนแก้วได้
เดี๋ยว
กล้อง đi gì mày
เอาไปแล้วนั่นลูกสาวมีลูกสาวผู้เดียวบ่ ลูกชายผู้หนึงบ่
เออคนนึง
อ๋อ
สี่ลูกเฮา
สี่คนผู้
เออ
ผู้สาวผู้หนึงผู้ชายใส่ผู้ชาย
ชาย ทอง
ใส่สองหญิงสอง
อืมยิงทอง
อืมเข้าเพิ่นงามเข้าให้เนาะ เข้าให้เนาะโอ้ไปเอามาแล้วพุ่นอ่ะโคกสากเพิ่น <laughs> สากเพิ่นเพิ่นไปเอาสากมาแล้วเอาตาม
เราไปได้อะ
โอ
เอา
้
เอากันไหนไหม
เอา เอาเมื่อยแล้วหรือจังได โอ้เก่งเก่ง
ให้
เอาอู้ โอ้ อืม อ่าสองแม่ลูกตำ ตำข้าวซอยเดียว บ้านอย่างฮะ
บ้านวง
บ้านเวอบ้านบ้านบง
เออบ้านวง
อ๋อสาวน้อย ตำข้าวบ้านวง
มาตามเข้านี่นี่อุ้ยบ่มี
อ๋อ
บ้านวงฮะ
บ้านวง
บ่มีอุ้ยฮะเห็น
บ่มีไฟ
บ่มี
เออมีเสาไฟแต่บ่มีไฟ
อืม
บ้านบ้านภาษาเจ้านี่บ้านหยังภาษา ภาษาบรูนี่บ้านหยัง ฮะ
เป็นวก
บินเวิร์ก
เออ
อ๋อ เอ้า ปอได้นี่ ปอได้น้อยๆนี่ปอหนึ่งบ่
เออ
ปอหนึ่งชื่อหยัง
บุ
สาวบุน้องบุเนาะ
นางบุ
อ๋อนางบุก็เก่งแท้ ตำข้าวซอยแม่ อยู่นี่นะเพิ่นบ่ให้ผู้ชายตำเนาะให้แต่แม่ยิงตำ ข้าว กระเด็นออกกับไก่กินนะครับ อันนี้เจ้าเอาห้ำบ่เอาห้ำไปเกลือหมูบ่ เอาไปเกลือหมูบ่นี่ บ่บ่เข้าใจบ่เข้าใจความลาวอีก
บ่เข้าใจบ่เข้าใจ
<laughs> ฮะ <laughs> โอ้เก่งเนาะ สาวน้อยตำข้าวช่วยแม่นะทุกคนโอ้ยเก่งแฮง เป็นหยัง บ่สบายบ่ ฮะ เหนื่อย เหนื่อยบ่
ต้องไปเอี้ยวบ้า
เหนื่อย เปรี้ยวบ่
เอี้ยวไป
เปรี้ยวไป
เอี้ยวไป
เปรี้ยวเหนื่อย <laughs> ตำมื้อละจักรอบสองรอบเนาะ
อืม
เสาพร้อม ตำเทื่อนึงได้กินจักจักมื้อบัดนี้ ตำเทื่อนี้ได้เต็มอันนี้ได้กินจักมื้อ ได้กิน
ปาเจอเจ้า
ได้กินมื้อเดียวบ่ ข้าวอันนี้ฮะเพิ่นขายจังไดโลเท่าใด ข้าวอันนี้
ตะวันจิโดยนี่ ตะไทย
อยากอยากซื้อเมื่อจักโลนี่ <laughs> อันนี้ต่ำแล้วบ่
อืมตาม
ต่ำแล้วเนาะต่ำเทื่อแรกบ่
อืม
แต่เม็ดข้าวเพิ่นงามงามทุกคนเม็ดข้าวงามสะออนแท้
งามเขานี่
อือ
เขาหน้ากัน
ข้าวนา
น้อย
นาสวนนาให้บ่
ๆน่าให้
อือ ขอซื้อเมื่อจักถุงได้บ่นี่ข้าวอันนี้ ฮะ
ฮะ
ขอซื้อเมื่อจักถุงได้บ่
ตรัง
ฮะ
ไปอาตูอาตู
ถุงหนึ่ง
อาตูอาตูมุตลก
ตัวจูตลก
อืมจะเอาเมื่อไทย
อันน่ะอันน่ะอาตูโดยมุตลก
จูดอย อ่าใช่กลใช่เฉาะนี่
อืมเอาซ้ำถุงหนึ่งถุงหนึ่ง ถุงถุงหนึ่ง
ที่จะเอาดอยตีจะเอาเฉาะตี มีจ่าเฉาะไหนนี่
หืมเป็นว่าจังได
มีจ่าดอยนี่
อันอันอาตูอันอาตูโดยหนึ่งมุตลก
ที่จะเอาเฉาะตีตัวเอาเลย
เป็นว่าจังได
อันตะดัก
ก็แปลอะไรมาแปลให้ฟังดิล่ะ
ดังดิ
ฮะ บ่รู้เรื่อง <laughs> เอาตามต่อไป
ก็ตั้งละพรไปกระดักเหรอ
เออทุกคน บรรยากาศดีแล้วก็ อันนี้เฮือนหลังนี้เพิ่นตำแต่เว้นนะครับ อ่าเพราะว่าประมาณบ่ายโมงนะเพิ่นเริ่มตำ บ้านนี้หามีเสาไฟฟ้าไหลผ่านแต่ว่าบ่มีไฟฟ้าใช้นี่ครับ บ่มีไฟฟ้าใช้จักหลังเลยแต่บ้านทางในอ่ะ ผ่านบ้านนี้ไปแล้วบ้านทางในนี่ห่างจากนี้ประมาณโอ้หลายโลอยู่ประมาณสี่โลมั้ง มีไฟฟ้าใช้นะครับแล้วบ้านต่อไปอีกอะ แห่งไกลกว่านี้มีไฟฟ้าใช้นะครับแต่บ้านนี้บ่มีมีแค่เสาไฟฟ้าไหลผ่าน อ่าแต่บ้านก็เลยต้องได้ตำข้าวนะครับเป็นวิถีชีวิตที่เขาตั้งใจที่สิมาเบิ่งนะครับเพราะว่าอีกบ่ดนน่าจะมีไฟฟ้าใช้แล้วก็ไทบ้านก็บ่ได้ตำแล้วนะครับก็คือมาเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งว่านี่แหละตำข้าวเป็นแบบนี้นะครับ
เก่า
เช้าแล้วบ่มาสิเอาขนมให้กินบ่นี่
เก้าบาท
มาเร็ว ค่าจ้างค่าจ้าง
ยังรักลมโบ
เอาค่าจ้างตำข้าวนี่เอาเอาวางก่อน
ขอบใจ ดานรีขอบใจปะ
ปาด ชุชุ ชุ
เนาะตังกี้
ขอบใจบ่กี้ไม่ได้
ตังกี้
เออเอาเป็นบ่เอา
เว้า
กี้
เบิ่งดู
กี้ไม่ได้เว้า
ตัง เบ้าตังกี้ใจ
น้ำกี่เยอะขอบใจปะ
เออ
ใจ
ห้าโล สายของแม่เบิ่งดู จับเบิ่งแน่ ว่า บ่ลื่นกันแต่ว่าอันนี้กันนะ สำหรับเล็กน้อย โอ้เก่งขนาดน้อยๆนะ เอาเอาไป
เอ๊ะเดินทีมีเอ๊ะตรีมีกี่
ป่าเล็กน้อยหลายมาใช่เบิ่งดูมันสิพอกันอยู่บ่ ผู้ใดได้แล้วมื้อเช้านี่ยกมือขึ้นดู ฮะ ผู้ใดได้เงินแล้วมื้อเช้านี่ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น เออเอามาต่อแถว
อันนั้นนะเตียตี
ต่อแถวมา ต่อแถวมา
เอาปนจำหน้าจำหน้าเป่าจุมุด
มาเรียงมา เรียงแถวมา
มุดมุด
เออเอาไปต่อหลังกัน
ขอบใจได้ชื่อเลย
อัดมันอ่อนน้อยน่ะ
อาลิลี่เหรอ
อ่ามาต่อต่อไปพุ่นต่อไปพุ่น
อาลีลี่
อ่อน
อาลีตี
เออ
อันอาบุทุอันบุอันตรัง
เออ ทุเอาเด้ออ่ะ
ใจ
ไป อ่ะ ทุ เออมา มาย่างมาย่างมาย่างมา ย่างมาใกล้ๆพี่
ไม่จุกเลียวตีจุ
อ่ะ ทุ
ไม่เอาไม่เอ็น
เนี่ย
ไม่เอ็นเออเจ๊ยังมันจะมียัง
อืม
ใจขอบใจ
ไม่ยกขาขึ้นเห็นอย่างอ่ะหนาว
ใจ
เออมาย่างมาพี่ย่างมาใกล้ๆพี่ อ่ะ ทุเอามา
ดาแก้ว
ใจ
อันน้อยๆนะมาเอาอีกบอกเอามาเอาอีกอ่ะทุ
อ่ะขอบใจเต็มอ่ะ
ทุไปนี่
ใจ
สองมือไหมเฮ้ย
เงียบบ้านแล้วตังกี้
บ้าเบ้าละ
เออ สายมาเบิ่งแค้วดู
โอ้จุมานั่ง
มันยิงแค้วมันเบิ่งดู แค้วกับบ่มีผู้สาวน้อย
ยัง
นี่ครับทุกคนพามาเบิ่งบรรยากาศ
จังกันได้เว้ย
เออเอามาเบิ่งบรรยากาศบ้าน บ้านวงนี่ครับ เป็นตำข้าวนะครับอันนั้นก็หมูเจ้าบ่ หมูเจ้าบ่ฮะ หมูหมูหมูไผ
อ่ะ ตังตังมูนะ ตังมูนาว
มันสิได้ลูกล่ะต้อง เอวคอดละหมูตัวน่ะ อ่ะทุกคนประมาณนี้นะครับพามาเบิ่งบรรยากาศสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับเอาบ๊ายบายดูบ๊ายบายดูบ๊ายบายบ๊ายบายอ่า
บ๊ายบาย
อ่า